ความจริงเรื่องมื้อเย็น กินดึกแล้วอ้วน หรือแค่เข้าใจผิด สวัสดีค่ะทุกคน เชื่อว่าถ้าพูดถึงการควบคุมน้ำหนัก สิ่งที่มักจะผุดขึ้นมาในความคิดของหลายๆ คน คือคำสั่งที่เด็ดขาดว่า ห้ามกินอาหารหลังหกโมงเย็นเด็ดขาดเนาะ ความเชื่อที่ฝังหัวเรามานานนี้ทำให้หลายคนต้องทนหิว หงุดหงิด หรือยอมเข้านอนด้วยท้องที่ว่างเปล่า เพราะกลัวว่าการกินมื้อเย็นแม้แต่นิดเดียว จะทำให้ร่างกายสะสมไขมัน และทำให้อ้วนทันที ข้อสรุปก็คือ การกินอาหารหลังหกโมงเย็นคือตัวการทำให้อ้วน แต่ความจริงทางโภชนาการได้มีการอัปเดตไปไกลมากแล้วค่ะ และเราค้นพบว่าความเชื่อเรื่องกรอบเวลาในการกินนั้น ไม่ได้มีผลเท่ากับที่เราเคยคิดไว้ ความจริงก็คือ เวลาที่กินไม่ได้สำคัญเท่ากับปริมาณแคลอรี่รวมในแต่ละวัน และคุณภาพของอาหารที่เราเลือกทานค่ะ ร่างกายของเราทำงานเหมือนเครื่องจักรที่คำนวณพลังงานค่ะ ถ้าในวันนั้นพลังงานที่เราได้รับเข้าไป แคลอรี่รวมน้อยกว่า พลังงานที่เราใช้ไป ไม่ว่าคุณจะกินมื้อเย็นตอน หกโมง สองทุ่ม หรือ สี่ทุ่ม น้ำหนักของคุณก็จะไม่เพิ่มขึ้นค่ะ ปัญหาที่แท้จริงของการกินมื้อดึกที่ทำให้คนอ้วน มักจะเกิดจากพฤติกรรมที่ตามมาต่างหากค่ะ นั่นคือ ปริมาณที่มากเกินไป การกินมื้อดึกมักมาพร้อมกับการกินแบบตามใจปาก เช่น ขนมหวาน ขนมขบเคี้ยว หรืออาหารจานใหญ่ที่พลังงานสูง คุณภาพอาหาร อาหารที่เราเลือกกินตอนดึก มักจะเป็นอาหารที่มีไขมันและแป้งสูง ย่อยยาก ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก และทำให้นอนหลับไม่สนิทค่ะ ดังนั้น หลักการที่ถูกต้องคือ หากคุณมีความจำเป็นต้องกินมื้อเย็นหรือมื้อดึก สิ่งที่คุณควรใส่ใจคือ การเลือกอาหารที่เบา มีโปรตีนสูง มีไฟเบอร์ และย่อยง่าย เช่น สลัดผักกับอกไก่ต้ม โยเกิร์ตธรรมชาติ หรือซุปผักอุ่นๆ ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมคำนวณแคลอรี่รวมทั้งวันของคุณไม่ให้เกินความจำเป็น
เลิกกลัวการกินมื้อเย็นแล้วหันมาเลือกกินอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและนอนหลับได้อย่างสบายใจ ถ้าข้อมูลนี้ช่วยให้คุณสบายใจกับการทานอาหารมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เราจะนำข้อมูลโภชนาการที่ถูกต้องมาให้คุณเสมอ หากคุณชอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์นี้อย่าลืมติดตามและแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่พวกเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อสำคัญนี้เช่นกัน ขอบคุณมากค่ะ